โรงเรียนวัดสุคันธศีลาราม หอมศีลวิทยาคาร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอแนวทางการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีใหม่ วิถีคุณภาพทั้ง 4 ด้าน โรงเรียนวัดสุคันธศีลาราม หอมศีลวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ 13 หมู่ 3 ตำบลหอมศีล อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวจิตโสภา กาญจนนัท ครูวิทยฐานะชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 14 คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 256 คน ในด้านการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนวัดสุคันธศีลาราม หอมศีลวิทยาคาร ได้นำแนวทางการพัฒนาการจัดการศึกษาทั้ง 4 ด้านของสพฐ มาเป็นหลักในการพัฒนาเสมอมา โดยมีแนวทางในการพัฒนาดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัย โรงเรียนวัดสุคันธศีลาราม หอมศีลวิทยาคาร มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียน ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ มีการคัดแยกขยะแต่ละชนิดอย่างเป็นระบบ ความปลอดภัยทางด้านสุขภาพ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนได้รับวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด-19 ครบ 100% ด้านที่ 2 ด้านโอกาส โรงเรียนวัดสุคันธศีลาราม หอมศีลวิทยาคาร สร้างความเสมอภาคให้แก่นักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน มีการระดมทุนจากทุกภาคส่วน เพื่อนำมาช่วยเหลือครอบครัวนักเรียนที่ประสบอัคคีภัย และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนยากจน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน มีการดำเนินการให้เด็กได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ โดยโรงเรียนได้มีการวางรากฐานทางการศึกษาเพื่ออาชีพ และจัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนนำไปวิเคราะห์ตนเอง เพื่อศึกษาต่อและประกอบอาชีพตามความถนัดของตนเองเมื่อจบการศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนออกจากระบบการศึกษา โดยการออกเยี่ยมบ้านเพื่อศึกษาปัญหาของนักเรียนรายบุคคล พร้อมทั้งนำข้อมูลที่ได้มาแก้ปัญหาหรือพัฒนานักเรียนอย่างมีคุณภาพต่อไป ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพ โรงเรียนวัดสุคันธศีลาราม หอมศีลวิทยาคาร ส่งเสริมให้ครูผู้สอนพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการสร้างสื่อ เทคโนโลยีต่างๆ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โดยเน้นให้นักเรียนปฏิบัติจริง สร้างองค์ความรู้ สร้างสรรค์งาน และนำเสนองานด้วยตัวเอง ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือและบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมได้ทุกเมื่อ มีความจงรักภักดีในสถาบันหลักของชาติ มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง สามารถรับผิดชอบตนเองและสังคมได้ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ตามพื้นที่ต่างๆ ภายในบริเวณโรงเรียนและนอกโรงเรียน มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูที่พร้อมสำหรับการเรียนรู้ มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ มีทักษะ มีความรู้ในการปฏิบัติหน้าที่ได้ดี มีความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และมีการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ มีการจัดเก็บข้อมูลของสถานศึกษา ข้อมูลนักเรียน ในระบบจัดการฐานข้อมูลที่ทันสมัย มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของโรงเรียน ผ่านช่องทางเพจ Facebook ของโรงเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองและชุมชนเข้าถึงข่าวสารของทางโรงเรียนได้ทุกเวลา มีการนิเทศการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยวางแผนการนิเทศภายในของสถานศึกษา เพื่อติดตาม ประเมินผล และนำผลที่ได้มาพัฒนาการสอนของครูผู้สอน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น โรงเรียนวัดสุคันธศีลาราม หอมศีลวิทยาคาร ได้ดำเนินงานด้านพัฒนาการศึกษาทั้ง 4 ด้านของสพฐ อย่างมีประสิทธิภาพ จึงส่งผลให้การพัฒนานักเรียนมีคุณภาพ เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป
Nie pytaj nas, kiedy koncert zacznie się. Nie pytaj nas, kiedy.